ค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับช่อง Buncha Pathita นะคะ วันนี้นี่แหละค่ะ อันนี้อุปกรณ์ของเราวันนี้เราจะมาทำเฟรมจิ๋วกันนะคะ ดูอุปกรณ์กันนะคะ วันนี้ก็มีภาพเลยนะคะ นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หาได้ง่ายๆเลยทุกอย่างเลยนะคะ อ่าค่ะ เริ่มทำนะคะ เราก็จะเอากระดาษนะคะหลังรูปมาวัดนะ นี่เป็นขนาดเล็กๆนะคะ ตามภาพนี้เป็นขนาดประมาณ เอ่อ สี่คูณห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะวัด นี่เป็นกระดาษ เป็นเศษกระดาษหลังรูปนะคะ นี่เราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นขนาดเฟรมเราขนาดเล็กๆ ค่ะ แล้วเราก็เริ่มตัดเลยนะคะ นี่เป็นเฟรมสี่เหลี่ยมนะคะ ขั้นตอนนี้ระวังมือด้วยนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ เพราะว่าเราใช้คัตเตอร์นะคะ คม ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ สำหรับแผ่นนะคะ สำหรับรองทำเป็นเฟรมของเรานะคะ นี่ก็เป็นเศษผ้าใบนะคะ จากที่เราจัดจากเฟรมใหญ่นะคะ อันนี้เป็นผ้าใบสำเร็จนะคะ ทีนี้เราก็จะนำตัวที่เป็นกระดาษแข็งออกมานะคะ แล้วก็มาวัด ผ้าใบนี้ต้องให้มีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวกระดาษนะคะ อย่างน้อยก็มีขอบประมาณสัก เอ่อ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอามาครอบตัวกระดาษนะคะ ที่เราก็วาดไว้ เอ่อ วาดขอบไว้นะคะ เราเวลาเราติด เวลาที่เราจะประกอบเป็นเฟรมมันจะ มันจะไม่คลาดเคลื่อนนะคะ อันนี้เราก็ขีดไว้นะคะ ขนาดกระดาษเราประมาณนี้ จากนั้นเราก็สามารถนะคะ เราก็จะใช้คัตเตอร์นะคะ ใช้คัตเตอร์กรีดได้เลยนะคะ สำหรับผ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าใบสำเร็จหรือว่าเป็น canvas สำเร็จนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้ระบายสีได้เลยนะคะ เป็นผ้าแล้วก็มีการรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะตัดนะคะ จะทำเหมือนกับการห่อของนะคะ ก็คือเราจะนำผ้าใบไปห่อตัวกระดาษนะคะ นี่เราก็กรีด ให้ครบทั้งสี่ด้าน ค่ะ เราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะเอามาห่อกระดาษนะคะ นี่นะคะ อ่า วัดแล้วเรียบร้อย มีความเท่ากัน ทีนี้เราก็จะทา อันนี้เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ เมื่อกี้ที่เรา เตรียมไว้เป็นกาวลาเท็กซ์ สามารถที่จะติดผ้าได้นะคะ นี่เป็นกาวลาเท็กซ์ ต้องใช้กาวลาเท็กซ์นะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณสมบัติของกาวลาเท็กซ์นี่คือจะติดพวกผ้าแล้วก็ติดพวกไม้ได้ด้วยนะคะ สำหรับตัวผ้าใบเราเป็นผ้าแล้วก็ตัวที่เอามาติดนี้เป็นกระดาษนะคะ ค่ะ เราก็ทากาวลาเท็กซ์ลงไป แล้วกดนะคะ อันนี้อาจจะต้องกดนานนิดนึงนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องกดทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีต่อข้างนี่นะคะ ยังไม่ติดดี เราก็ทาอีกด้านหนึ่งนะคะ ทาให้สนิทนะคะ แล้วก็พับตัวผ้าลงไปนะคะ ติด ค่ะ แล้วก็กดไว้ ทิ้งไว้อย่างน้อยสักประมาณสักสิบนาที อ่า นี่นะคะ เพราะว่ามันจะ มันจะไม่ติดสนิทดีการติดครั้งแรกนะคะ อ่า นี่เราก็จะดูว่าจะเป็นยังไง ติดข้างที่หนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะติดข้างหนึ่ง แล้วก็จะทากาว ก็ติดข้างหนึ่งนะคะ ทากาวแล้วก็ติดอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ทั้งหมดเราจะติดทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ นี่เราก็ทาให้ทั่วนะคะ ให้กาวมันทั่วผ้าทั้งหมดเลยนะคะ เพราะถ้าทาไม่ทั่วทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ติดแล้วก็จะหลุดนะคะ นี่เราก็ใช้พู่กันนะคะ จากร้านสิบบาทนะคะ ก็ทากาวก็บางคนก็จะใช้เป็นไม้ติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใช้พู่กันเพราะว่าจะทั่วถึงดีนะคะ พู่กันสิบบาทนะคะ จากร้านสิบบาทนะคะ ได้เป็น ได้ ได้เป็นแพ็คเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะแล้วนะคะ เป็นลักษณะ เป็นเฟรมเล็กๆแล้ว คือ อ่า เฟรมอันนี้นี่ได้แนวความคิดมาคือเพื่อน เพื่อนไปเรียนที่เดนมาร์ก แล้วก็ซื้อลักษณะเป็นเฟรมมา เป็นเฟรมเล็กๆอย่างนี้มา เราก็สงสัยนะคะ ด้วยความที่เราก็อาจจะสน ก็แกะ แกะออกมาดูว่าคือข้างในมันคืออะไร สงสัยมากก็เลยแกะออกมา เอ้า ปรากฏว่าข้างในของเขาเนี่ยมันเป็นกระดาษ แล้วเขาก็เอาผ้าเนี่ยห่อ ก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อ แสดงว่าเราก็สามารถทำได้ก็เลยตัดสินใจทำนี่แล้วเราก็ตัดขอบนะคะ ก็เหมือนการห่อของนะคะ ก็คือห่อให้เสร็จเรียบร้อยทั้ง สี่ด้านเลยทากาวให้ติดสนิท พอสักเนี่ยเราก็จะทาทาทาให้ให้มีความทั่วถึงนะคะ ไม่ต้องหนามากก็ได้ทาให้ทั่ว เพราะว่ากาลาเทคเนี่ยเขาจะติดผ้าติดไม้อยู่แล้ว นี่แล้วก็ทาแล้วก็พับ นะทำเหมือนการห่อของเลย อ่า เราก็ต้องทิ้งให้มันแห้งนิดนึง ต้องกดนิดนึงนะคะ กดสักหน่อยหนึ่งอะไรกดฮะ ทำทั้งหมด เลย อ่าแล้วก็กดทั้งสี่ด้านให้สนิทกันนะคะ อ่าอันนี้ก็จะแล้วก็ทิ้งไว้กดแล้วก็กดแล้วก็ทับไว้ นี่นะคะก็จะได้ละ ลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอสักพักพอแห้งแล้วมันก็จะตึงตึงขึ้นนะคะ อ่า นี่นะคะนี่มันก็มี ถ้าหลุดแล้วก็ทากาวไปรอให้แห้งสนิทอ่านี่ก็เสร็จนะคะทำอีกอันหนึ่งสองอัน แล้วเราทิ้งรอให้มันแห้งนะคะมันก็จะติดสนิทกันดีนี่สองอันนะคะ ค่ะก็ อ่าอันนี้นะคะนี่ก็คือเป็นเหมือนกันเลยนะคะสำหรับอันนี้ยังกำลังเขียนไม่เสร็จนี่นะคะก็เหมือนกันค่ะใช้วิธีเดียวกันเลย นะคะ ค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับทำเฟรมจิ๋วนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ